เฮ้ยภาคนี้มันนะเว้ย สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะฮะในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหนังเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Attack on Titan สอง นะฮะ End of the World หรือชื่อภาษาไทยก็คือศึกอวสานพิภพไททันนะครับผมเอาจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้หวังอะไรกับภาคต่อภาคนี้เลยนะครับเพราะว่าภาคแรกเนี่ยทำได้แบบ คออนิเมะนี่ร้องหยีกันเลยนะครับผมบทห่วยศาสตร์เนื้อเรื่องนี่ดัดแปลงจากการ์ตูนจนเพี้ยนไปเลยนะครับภาคหนึ่งเนี่ยแบบ เพี้ยนเลยอ่ะแต่ก็น่าไหนๆก็ดูภาคหนึ่งไปแล้วอ่ะก็อยากรู้ว่าภาคสองเนี่ยภาคจบเนี่ยเนื้อเรื่องตอนจบเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าในหนังกับอนิเมะเนี่ยมันยังไม่ทันออกมาในส่วนนี้เลยอ่ะก็หนังมันจะจบยังไงก็อยากรู้ครับก็ดูเลยดูเป็นสักหน่อยความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่ดูนะครับสำหรับผมเนี่ยภาคนี้ความรู้สึกส่วนตัวเลยนะผมว่านะไอ้เชี่ยผิดคาดมากอ่ะแบบมันสัตว์อ่ะคือขอออกความคิดเห็นแบบต่างจากคนอื่นหน่อยนะครับผมชอบอ่ะภาคนี้แบบเป็นอะไรที่ ทำได้ดีจริงๆฮะหนังนี่แบบคือแบบดำเนินเรื่องได้น่าสนใจกว่าภาคแรกเยอะเลยอ่ะคือเนื้อเรื่องของภาคนี้เนี่ยเราเดาไม่ได้แล้วนะครับว่าหนังเนี่ยจะดำเนินเนื้อเรื่องไปทางไหนนะครับเพราะว่าหนังมันไม่ได้เอาตามเนื้อเรื่องตามการ์ตูนฮะมันใหม่ล้วนๆเลยคือมันไม่ตรงกับการ์ตูนละผิดกับภาคแรกนะฮะที่แบบเนื้อเรื่องเรารู้แล้วว่ามันมาจากอนิเมะหรือว่ามังงะคือแบบดูไปแล้วมันเปลี่ยนยกแผงยกเครื่องอ่ะสำหรับภาคแรกเราก็เลยแบบพานรู้สึกขัดใจไปทุกเรื่องครับคือแบบดูไปแล้วพานแบบไม่สนุกไปเลยครับสำหรับภาคแรกแต่ว่าภาคสองเนี่ยมันดำเนินเนื้อเรื่องใหม่หมดอ่ะคือแบบเราไม่รู้แล้วอ่ะส่วนเนี้ยคือเราไม่รู้มันก็ทำให้เกิดความสนุกขึ้นมาครับแม้ภาคนี้นะครับช่วงแรกของหนังเนี่ยจะดำเนินเนื้อเรื่องน่าเบื่อคือแบบพูดคุยกันซะเยอะแต่สำหรับผมนะส่วนตัวเนี่ยไอฉากพูดคุยแบบเนี้ยมันมีรายละเอียดเยอะคือแบบดูไปมันก็ตื่นเต้นตามเนื้อเรื่องอ่ะมันไม่ได้แบบ ไอ้เหี้ยแบบขัดใจแบบภาคแรกเข้าใจป่ะแบบภาคแรกเราแบบขัดใจที่ว่าเอ้ยมันเป็นอย่างงู้นได้ไงวะเฮ้ยทำไมไม่เดินตามการ์ตูนวะอะไรเงี้ยแต่ภาคนี้มามันเหมือนแบบเป็นเรื่องใหม่อ่ะคือแบบเออบอกง่ายๆแค่นั้นน่ะที่เด็ดที่สุดของภาคนี้เลยคือฉากแอคชั่นนะครับคือฉากแอคชั่นของภาคนี้ไอสัตว์มันเหี้ยไททันสู้กันระหว่างไททันเนี่ยเป็นอะไรที่แบบดูไปแล้วเนี่ยโอ้โหตื่นเต้นขนลุกโอ้โหเชี่ยแม่ง แม่งมันอ่ะไอ้เหี้ยฉากแอคชั่นนี่มันแบบ เหมือนอุลตร้าแมนสู้กันอ่ะแต่แบบมันมันอ่ะมันตื่นเต้นอ่ะเหี้ยผมชอบมากเลยว่ะฉากนี้แบบทำให้ผมเนี่ยชอบมากในภาคนี้นะฮะฉากต่อสู้กันระหว่างไททันเนี่ยโหแบบว่าลุ้นมากอ่ะคือแบบเท่อ่ะไม่เหมือนภาคแรกที่แบบสู้กับเป็ดกินคนน่ะเหี้ยแต่แบบภาคนี้แบบไททันซัดกันมันจริงๆนะนวจริงก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าภาคนี้เป็นภาคที่แก้ตัวจากภาคแรกได้อย่างดีจริงๆอ่ะสำหรับผมนะเห็นบางคนเข้าไปดูแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเหี้ยมันยังเหมือนเดิมแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าภาคนี้ไม่ได้ไปยึดเนื้อเรื่องตามการ์ตูนมันคิดดีไซน์แบบใหม่ออกมาเนี่ยทำให้มันสนุกขึ้นดำเนินเนื้อเรื่องได้มันขึ้นน่าติดตามมากขึ้นโอ้โหเหี้ยภาคนี้สุดยอดนะครับผมชอบมากดูไปนี่โอ้โหเหี้ยขนลุกอะเหี้ยระหว่างตอนที่มันสู้กันน่ะชอบให้คะแนนสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับสำหรับความคิดส่วนตัวความชอบล้วนๆจัดไปเลยเก้าเต็มสิบนะฮะหลังจากภาคแรกเนี่ยผมแค่แค่หกนะฮะแต่ภาคนี้นี่เหี้ยเป็นอะไรที่โดนใจมากผมชอบอะชอบอะ มาถึงช่วงแตกประเด็นนะครับ ช่วงนี้มี spoil นะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่าจะเปิดเผยเนื้อหาสำคัญนะฮะ ภาคนี้เนี่ยเปรตกินคนออกน้อยมากนะครับ ไททันธรรมดาเนี่ยออกน้อยมากจนแบบแทบจะไม่ได้ออกเลยแต่มันก็เป็นส่วนดีนะครับ ผมว่าเนี่ยเพราะออกมาเนี่ยมันมันตลกไปหน่อยว่าไททันในหนังเนี่ยเฮียมันเหมือนแบบเปรตอะไอ้เฮียไอ้เฮียผมรำคาญมิกาสะในเวอร์ชันภาพยนตร์นี้มากเลยไอ้เฮียบุคลิกนี่มันไม่ใช่เหมือนในการ์ตูนเลยคือแบบมิกาสะในเวอร์ชันนี้แบบเป็นเฮียงุ้งงี้งุ้งงี้อะไรคิดอะไรนักหนาเป็นเฮียอะไรนักหนาก็ไม่รู้จักเป็นเฮียอะไรแต่ในเวอร์ชันการ์ตูนนี่แบบจิตใจเด็ดเดี่ยวกล้าหาญแบบ ต้องปกป้องเอเลนให้ได้แต่ในเวอร์ชัน หนังเนี่ยมันลังเลเฮียอะไรของมันกูก็งงว่ะชอบบทบาทของไอ้คนที่เป็นผู้กองอ่ะที่ว่าชื่อมันไม่ใช่วีรีวายแต่ว่าในหนังเนี่ยมันเป็นอีกชื่อนึงอ่ะโอ้โหบุคลิกของไอ้หมอเนี่ยเท่ชิบหายทั้งเรื่องอ่ะผมชอบมากแล้วหน้าตามันให้อ่ะไอ้เฮียมึงจะชื่อรีวายเลยก็ได้นะเว้ยมึงจะเปลี่ยนชื่อมันทำไมวะไอสัตว์เท่แม่งเท่ชิบหายคนเนี้ยคือตอนสุดท้ายไอ้ไททันยักษ์อ่ะที่มาเตะกำแพงพังอ่ะในหนังเนี่ยเป็นผู้พันซะอย่างนั้นนะฮะในการ์ตูนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าวะไอ้เหี้ยอย่าเป็นอย่างนั้นนะเว้ยมัน มันง่ายเลยนะเดาง่ายเกินไปนะตอนจบของภาพยนตร์เนี่ยมันก็ดูแล้วมันก็จบโอเคนะมันก็เหมือนยังไม่ได้เคลียร์หลายๆประเด็นก็ก็แบบเหมือนกักไว้อยู่เนี่ยให้รอการ์ตูนออกมาให้เสร็จก่อนแล้วทำไมมึงไม่รอการ์ตูนให้สร้างให้เสร็จก่อนวะแล้วค่อยมาทำหนังไอ้เหี้ยมันจะดีกว่านี้อ่ะคือแบบมันจบคนละแบบอย่างเงี้ยคนดูก็เดาไปก่อนแล้วว่ามันจะจบแบบหนังอ่ะไอ้เหี้ยเสียดายตรงเนี้ยและไอตอน end credit เนี่ยมันคือเหี้ยอะไรวะนกมาบินแล้วแบบบอกว่าคนสองคนหลุดออกมาจากการทดลองทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายไอคนสองคนนั้นน่ะมันคือใครวะไอ้เหี้ยผมงงว่ะคือผู้พันกับผู้กองอย่างเงี้ยเหรอสองคนนี้เหรอไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าวะไอ้เหี้ย งงก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวหนัง Attack on Titan สอง นะฮะก็เป็นหนังที่ผมชอบมากนะฮะชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กด Like กดแชร์กันด้วยนะครับอย่าลืมติดตามเพจข้างล่าง Facebook ของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่หนังเรื่องหน้าสวัสดีครับ Yeah.